กว่าจะเป็นต้นไม้ต้นหนึ่ง กว่าจะเป็นแม่น้ำลำธาร สั่งสมเวลาช้านาน นานเกินที
ผู้บัญชาการ
่
กองพันทหารราบที่ 1กรมทหารราบที่15นะครับอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับ
บรรยา กว่าจะเป็นป่าสีเขี
ได้เปิดกรวยถวายเครื่องราชสักการะแด่พระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ยว กว่าจะมีนก เที่ยวบินมา ป่าไม้ใช้การเวลา ผลิดอกออกใบให้ร่มเย็น อย่าตัด ต้นไม้ อย่าเผาป่าไม้ แม้ไม่คิด ทำลาย
ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายสาครมีแก้วนะครับนายกองค์การมหาส่วนตำบลคลองท่อมเหนือครับได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีครับ
แต่ทำร้ายทุกสิ่ง ช่วยปลูกต้นไม้
ขอเรียนเชิญครับ
ช่วยปลูกต้นน้ำ พึ่งพากันทุกยาม ทั้งคนทั้งสัตว์น้อย
เรียนท่านประธานที่เคารพ
ใหญ่
กับผมนายสาครมีแก้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองท่อมเหนือ
สิ่งที่เห็นคือน้ำแห้งขอ
และคณะกรรมการดำเนินการจัดโครงการปลูกป่า ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติ
สิ่งที่เป็นคือน้ำไม่มี
เจ้าหน้าที่ผู้เข้าร่วมปลูกป่าทุกท่าน เป็นอย่างมาก
แดดร้อนเพิ่มไฟ
ที่ท่านได้ให้เกียรติ
ทุกป
มาเป็น
ี
ประธานในพิธีเปิดโครงการปลูกป่าในวันนี้
ป่าหมด น้ำท่วมดินพัง
ตามที่รัฐบาลได้มีการกำหนด นโยบายป่าไม้แห่งชาติ
อย่าตัด
เพื่อการจัดการและพัฒนาทรัพยากรป่าพง
ต้นไม้ ช่วยปลูกต้นไม้ อย่าเผา
ฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรม
ป่าไม้ช่วยปล
และเป็น
ูกต้นน้ำแม้ไม่คิด
และแหล่งอาหารของชุมชน
ทำลายพากันทุกอย่างแต่ทำร้ายทุกสิ่งทั้งคนทั้งสัตว์น้อย
บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว กับผมขอ กราบเรียนเชิญท่านประธาน ในพิธีเปิดโครงการปลูกป่าในครั้งนี้ครับผม
ใหญ่ช่วยปลูกต้นไม้ ช่วยปลูกต้นน้ำ พึ่งพากันทุกยาม
ปลูกป่า นะแบบนี้
ทั้งคนทั้งสัตว์น้อยใหญ่
ครับขอกราบพระคุณนะครับท่านผู้บัญชาการทหารราบที่1กรมการทหารราบที่15นะครับ
จะปลูกต้นไม้ ช่วยปลูกต้นน้ จะพิทักษ์ไพร
ต่อไปนะครับจะมีการรับมอบต้นไม้นะครับ
จะพิทักษ์ไพร
ให้ท่านผบ.
ร่วมมือ
ท่านนะครับ ให้เกียรติเป็นผู้มอบกล้าไม้นะครับ
ร่วมใจร่วมมือร่วมใจปลูกต้นไม้สร้างป่า
แต่ละโรงเรียนครับแต่ละโรงเรียนเลยนะครับ
กลับไปยืนที่เดิมเราจะบันทึกภาพร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ปลูกต้นไม้สร้าง ป่าร่วมมือ
กำลัง
ร่วมใจร่วมมือ
มาปลูกป่าที่
ร่วมใจปลูกต้นไม้สร้าง
มันเดียว มานี่มุก
ป่า
มีชาวต่างประเทศด้วยนะครับเอากลุ่มแม่บ้านทหารบกด้วยนะครับแม่บ้านทหารนะครับ ตัวแทนแม่บ้านทหารหนึ่งท่านนะกศนนะครับนักเรียนกศนนะครับ
ไม่ที่วันนี้ไปโน่นเลยไปหนักกด
โรงเรียนนะครับออกไปรับเลยนะครับ
เมนาอัน
เอาแม่บ้านครับแม่บ้านไม่ต้องอายครับไม่ต้องอายออกมาเลย
เมนักการในทั้งวน
นะครับเห็นไหมครับว่าชาวต่างประเทศก็ยังมาช่วยปลูกป่านะครับ
ยิ้มด้วยนะยิ้มสมัย
ก็มาปลูกป่าเพื่อโลกนะครับเพื่อโลกให้โลกร้อน
เมนักการของทั้งวน
ต้องสมัย ถ้าไม่สมัยตายไม่ออก
อยู่ไหนแหละ อยู่ร้อนอยู่ร้อน
เอากศน
เดี๋ยวยังไม่ในสื่ออีกเดี๋ยวก็เช็คอะไร
วันนี้เป้าหมายนะครับเราปลูกป่าแล้วก็ปลูกจิตสำนึกในใจคนนะครับ ให้รู้ว่าป่านั้นให้ประโยชน์มากมายนะครับ สำหรับกล้าไม้นะลูกกล้าไม้นะครับเจ้าหน้าที่เขาจะจัดไว้ที่ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับเราบรรจงเอาถุงออกนะครับเอาถุงออกและปลูกนะครับ เอาถุงออกและปลูกแน่นนะครับ
การให้ดินมันแน่นก่อนครับ อย่าให้ดินมัน
บีบแน่นๆนะครับ
ครับ
วันนี้เรามอบต้นไม้มอบหัวใจให้แก่กันนะครับสร้างจิตสำนึกร่วมกันนะครับ เป็นการปลูกป่าประชาอาสาที่เราดำเนินการกันนะครับ บีบให้แน่นลูกแล้วก็ปลูกลงไปนะครับ
ได้อย่างนี้แล้วลูก
นะครับดูตัวอย่างนะลูกดูด้านนี้นะลูก
ฝั่งนี้น้องๆคงจะเห็นนะครับมันจะมีกิ๊บแฝงไว้อยู่ ที่พี่ได้ทำหมายเลขไว้คือบริเวณนี้ พันต้นนะครับคือพี่จะเข้ามาเก็บข้อมูลนะครับ การเจริญเติบโตของต้นไม้ทุกต้นจะมีกิ๊บอยู่มันจะมีหลักอยู่สีเหลืองกับสีแดงฝั่งนี้นะครับ เราจะเก็บข้อมูลทั้งหมดนะครับ วิธีปลูกคือน้องอยากฝังกิ๊บตัวนี้ลงในดินด้วยนะ พยายามดูด้วย
ลง ไปที่ลำต้น ไปที่ลำต้นลูก ต้นเราไม่ต้องหนีแน่นๆนะลูกหนีพออยู่นะ ตอนนี้ท่านประธานนะครับท่านผบ.กองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่15นะครับอำเภอคลองท่อมนะครับท่านก็ได้ปลูก
ครับ
ต้นไม้นะครับ
ต้นจะไม่มีคลิปนะครับ ปลูกวางไว้ตรงนี้เลยครับ ต้นจะไม่มีคลิปวางไว้ตรงนี้เลย
ลูกดูแถวลูกไปเป็นแถวเลยนะลูกเป็นแถวเลยครับค่อยๆปลูกนะลูก อย่ามือแข็งลูกติดสูงมาเลย
พยายามติดตั้งก่อน
เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ให้ดูด้วยให้ดูเด็กด้วยนะครับเวลาเด็กปลูกนะครับเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ลองใจต้นไม้ทำเขาครับ
ให้ดูเด็กนักเรียนเวลาเขาปลูกด้วยนะครับว่าเขาปลูกถูกต้องไหมนะครับ ลูกต้องแกะถุงออกนะลูก
ครับ
ดิน
มันนายก
นั่งอยู่แรงๆเนี่ยเดียวเขามาพูดได้ครับเมื่อกี้นะเรายืนอยู่เราจะเดินตาม ว่าไม่ลงมา วันนี้ไปนั่งดู ก็ได้ มาตรงกู
หลายรุ่นนะครับต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ
Non,
นะครับให้เรียงหน้าเลยนะครับด้านนี้ก็ยังมีอีกเยอะนะครับด้านนี้ก็มีอีกเยอะนะครับ
เว้น นี่ก่อนเกม เราไม่จะเป็นน้ำเราไม่จะเป็นน้ำนี่ก็น้ำนี่ก็น้ำนี่น้ำยืนกินน้ำเลยนี่ น้ำปะน้ำนี่ก่อน น้ำปะ น้ำ สองนี้
ปลูกแกปลูกด้านนี้ไอ้เซ็ตเดี๋ยวได้ยังมีอีกด้านนึง
ไปต้องเดี๋ยวพี่ ก็มาชุดนักเรียน จ้อย นี่มันสาวบน นั่งเอาดินมันแหลมอ่อนอยู่ในดินค่ะก็ดิน ไม่ต้องเข้าไปนอนอะไรมันนี่ไม่ใช่ มืด ไม่ตรงอะไร
นะครับผัดพริกแกง ผัดพริกแกงไข่ดาวนะครับไว้ต้อนรับทุกท่าน นะครับตรงนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับเชิญครับเชิญครับด้านนี้วิวจะสวยนะครับ
ที่ดัง
ตอนนี้เป้าหมายของเราคือจะปราบยาก เชิญด้านนี้เลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ